สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูติวแสนซนคนสวยกันอีกแล้ว วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะครูติวจะพานักเรียนมารู้จักกับศัพท์บัญญัติภาษาไทย อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นอะไร ตามมาดูกันเลยค่ะ ศัพท์บัญญัตินะคะหมายถึงคำที่กำหนดขึ้นให้มีความหมายเหมือนความหมายเดิมที่ยืมมาจากต่างประเทศ คอนเสิร์ตหมายถึงการแสดงดนตรี โชว์หมายถึงการแสดงให้เห็น สแตมป์ดวงตาไปรษณียากร รถเมล์ รถโดยสารประจำทาง ไกด์ มัคคุเทศก์ แบงก์ ธนาคาร เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับศัพท์บัญญัติต่างๆที่ครูติวพามารู้จักในวันนี้ อย่าลืมนะคะ เมื่อเราดูคลิปนี้เสร็จแล้ว กลับไปทำแบบฝึกหัดในทักษะภาษาบทที่เก้า คิดไปรู้ไป แล้วนักเรียนจะพบว่าภาษาไทยนั้นไม่ยากเลยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมเน้นย้ำซ้ำทวนอยู่เสมอนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ